<laughs> หลักฐานนะครับ โอ้โหก้อนใหญ่ขนาดไหนดู มันถล่มมานะครับ ดังนั้นกว่าจะแก้ไขก็ต้องแก้ไขป้องกันการถล่มอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องใช้เวลานะครับใช้งบประมาณเยอะหน่อยนะครับ โอ้สวยดีครับ ใกล้แล้วครับ หมดฝนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เอาทำกันเจือนกันดินถล่มแล้วก็เอาแบบ เอาออกอ่ะ ตรงนี้มีหลายสายเลยครับ เหวนะครับข้างขวาเนี่ยนะ ขี่ไม่ระวังใครเมาก็มีสิทธิ์ลงไปข้างล่างนั่นแหละครับ บริเวณตลาดนาหินนะครับ เดินทางต่อนะ เมืองเล็กๆนะครับ เมืองคูนคำ ไม่รู้ว่าประชากรเท่าไหร่นะ ตาดน้ำสนาม ก็เดินทางขึ้นภูไฮนะครับ ไปคำเกิดแล้วก็ต่อด้วยเวียงทองนะครับ ผมจะเดินทางไปเมืองเวียงทองนะครับตามทางหมายเลข8แล้วก็ ไปถึงบ้านป่าคาเมืองคำเกิดก็จะตบซ้ายไป เวียงทองนะครับ มาดูสภาพเส้นทางนะครับว่า ภูไฮเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่น่าจะไปได้นะครับเพราะว่ารถใหญ่ก็ผ่าน เยอะนะครับ บริเวณนาหินนะครับ เขื่อนน้ำเทินหินบูนโรงจักรไฟฟ้า น้ำเทินหินบูนนะครับ เขื่อนเทินหินบูน เขื่อนไฟฟ้าเทินหินบูน ตอนนี้ก็ตกเป็นของรัฐบาลเรียบร้อยนะครับหมดสัญญาสัมปทาน น่าจะอย่างนั้นนะครับ ก็ ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าเพื่อนเอาหินมากองไว้แล้วนะครับพร้อมที่จะทำเป็น ลาดยางแล้วนะครับ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะทำให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำให้มันดีๆก็เดี๋ยวมันก็ถล่มอีกนะครับ ถ้าเราทำทีเดียวก็ทำเลยนะฮะ ดินเจือนดินถล่มนะครับปัญหาใหญ่เลยภูไฮนะครับ มันถล่มพร้อมๆกันแบบเป็นหลายกิโลอ่ะโอ้โห ก็ผ่านได้นะครับรถใหญ่ก็ผ่านได้รถเล็กก็ผ่านได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ น้ำตกน้อยสวยเลย นี่นะครับเพื่อนลงหินก่อนนะ ก็หลังจากเสร็จฝนก็น่าจะทำเป็นลาดยางนะครับ ใจรอนะครับ โอ้ เอามาขี่ใกล้อย่างวะ ตก นี่ก็เป็นน้ำตกหนึ่งนะครับ หน้าฝนก็จะเยอะหน่อยนะครับเส้นนี้นะครับ ก็มันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ดินถล่มนะก็มันก็ตามนี่แหละฮะ น้ำมันก็มาจากร่องแบบนี้นะครับ นี่นะ น้ำมันก็ อยู่ข้างล่างก็จะมองเห็นนะครับ ข้างล่างก็จะมองเห็นน้ำตกนี้นะฮะ โอ้สูงเลยนะครับ เดินทางต่อครับ <laughs> หลักฐานนะครับ โอ้ก้อนใหญ่ขนาดไหนดู มันถล่มมานะครับ ดังนั้นกว่าจะแก้ไขก็ต้องแก้ไขป้องกันการถล่มอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องใช้เวลานะฮะใช้งบประมาณเยอะหน่อยนะครับ โอ้โหโน่นก็น้ำตกอีกหนึ่ง อีกสายหนึ่ง มันจะเป็นร่องของมันอยู่นะครับ ร่องน้ำตกอ่ะ โอ้สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้สวยดีครับ ใกล้แล้วครับ หมดฝนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เอาทำกันเจือนกันดินถล่มแล้วก็เอาแบบ เอาออกอ่ะ นี่ก็จะเป็นตาดหนึ่ง ดูนะครับโอ้ยก้อนใหญ่มากๆเลยนะ มันไม่ใช่ภูเขาหินปูนนะครับภูไฮเนี่ยมันเป็นดินผสมหินแบบอย่างนี้นะครับ อันนั้นมันพร้อมที่จะถล่มนะเวลามันเจอน้ำแบบเยอะๆนะครับอุ้มน้ำไว้นะฮะ แต่ภูเขาหินปูนนี่มัน ถล่มยากครับ อันนี้ดินผสมหินแบบ หินยังไงก็ไม่รู้อะอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ ก็จะจบแล้วนะครับมีอยู่ประมาณนี้แหละครับ ตรงนี้มีหลายสายเลยครับ คือ มันก็มีทั้งความสวยแล้วก็ความเสียวนะครับ เนี่ย มันมีสายน้ำตกมาอย่างเงี้ยมันก็พร้อมที่จะถล่มได้ตลอดเวลานะ เนี่ย น้ำนะครับน้ำตกนะเนี่ย จะมีสายน้ำแบบนี้นี่ เยอะเลยนะครับหลายสิบสายนะครับ เหวนะครับข้างขวาเนี่ยนะ ขี่ไม่ระวังใครเมาก็มีสิทธิ์ลงไปข้างล่างนั่นแหละครับ โอ้ ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ใช่ 3-4 หลักนะครับ6-7 หลักนะมั้ง ระยะทางทั้งหมดนะครับ มาฝั่งนี้ก็จะเป็น เมืองคำเกิดนะครับแขวงบริคำใสนะฮะ อันนี้คือจุดสูงสุดของภูไฮนะครับของเส้นนี้นะครับ ทีนี้ก็ลงไปทางนี้นะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาจะทำอะไรนะครับ สวนยางพาราเกิดใหม่เยอะมากเลยนะครับที่คำเกิดนี่นะ สรุปเขาจะตัดถนนให้มันตรงไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็แค่ นิดเดียวนี่เองนะฮะ โอ้ผมก็งงมากเลย ทั้งที่ถนนมันก็โอเคอยู่นะ ทำแค่นี้แหละครับ <laughs> ยางพาราปลูกใหม่เพียบเลยนะครับ ทางคำเกิดในที่ดินเขาเยอะนะครับไม่เหมือนคูนคำนะ เพียบเลยครับส่วนเนี้ย ท่าบักนะครับ รีสอร์ทสายน้ำเทินร้านอาหารสายน้ำเทิน ก็ไปนี่แหละ เป็นจุดแวะกินข้าวนะครับ แต่ปัจจุบันเงียบๆแล้วนะครับ ก็จะขุ่นหน่อยนะ น้ำเทิน นะครับ ยางพารานั้นแบบ เพียบเลยนะ คำเกิดแล้วก็เวียงทองนี่เป็น พื้นที่ปลูกยางพาราใหม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ไป2 ปีแล้วมาดูนะครับว่าเวียงทองจะเป็นอย่างไรนะครับ จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ เวียงทองแขวงบริคำไส สวนยางพารานะครับ เทียบ ก็ บ้านป่าคานะครับ สามแยก เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ